ดูกันนะ วันนี้ นี่ บราวนี่ มีน้อง ที่ทำงาน เอามาฝากนะจ๊ะ ทานกับกาแฟค่ะเพื่อนๆ ชี อืม จิ้งจกบอกขอกินด้วยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก กาแฟดำ อืม โอเคเลยค่ะ มันไม่ค่อยหวานมาก นุ่ม ไม่ใช่สายเท่าไหร่ ไม่ใช่สายนะนี้ <laughs> มอแม่นแนว มักกินแต่กล้วยต้ม ฟักทองต้ม หรือว่าข้าวเหนียวปิ้งกับกาแฟ แบบนี้บอบอบอแม่นแนว ก็พอได้อยู่ แต่ทานได้ไม่เยอะ เป็นคนไม่ชอบอะไรที่แบบช็อกโกแลตหรือ มันมันอาจจะเราไม่ค่อย เราทำเองไม่เป็นไง ก็เลย ต้องเอาแบบว่า เออ หาซื้อง่าย แล้วก็ชอบเดินตลาดแบบโลคอลบ้านๆ แล้วก็เอามาทำเอง กล้วยต้ม <laughs> อันนั้นจะอร่อยเข้าทางเลย อืมมาตาดีอยู่นะ พอแล้วเพื่อนๆ สี่ชิ้น เขาทำอร่อยหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าชิมเข้าไปแล้ว โอเคเลยมันไม่หวาน อืม พอเลย พอเลย เดี๋ยวแบ่งคนอื่นนะ ทานมื้อเดียวก็พอ อืม โอเคนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย